أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร นะครับพี่น้องครับ เรายังคงอยู่ใน เรื่องราวของมาลาอิกะห์สองท่านที่โดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบ นะครับ ให้มีอะไรนะอัลลอฮฺส่งมาอยู่บนโลกนี้แล้วก็ให้มีอารมณ์ นะอารมณ์ใฝ่ต่ำเหมือนมนุษย์ นะครับ เพื่อที่จะทดสอบ ให้มาลาอิกะห์รู้ นะย้ำกับพี่น้องทดสอบตัวเนี้ย เพื่อให้มาลาอิกะห์รู้เพราะจริงๆแล้วอัลลอฮ์ทรงรู้ไหมรู้อยู่แล้วรู้ก่อนที่จะทำนะครับอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ถึงสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำและรู้ด้วยว่าเราจะทำอะไรผลมันจะเป็นยังไงอัลลอฮ์ทรงรู้หมดแต่ที่อัลลอฮ์ต้องทดสอบเราทดสอบมาลาอิกะห์ในเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะให้มาลาอิกะห์นั่นแหละรู้เองว่าสุดท้ายแล้วตัวเองจะทำอะไร นะครับนะสุดท้ายแล้วตัวเองจะทำอะไรลงไป นะครับเอาย้อนกันนิดนึงนะครับ อัลลอฮ์ทดสอบมาลาอิกะห์เนี่ยโดยลงให้ลงมาอยู่บนแผ่นดินนี้แล้วก็ให้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตามีรูปโฉมสวยงามนะซึ่งจริงๆแล้วเป็นอะไรเป็นดาวศุกร์อัลลอฮ์ส่งมาทดสอบ นะครับแล้วก็อะไรก็มายื้อกันอยู่หลายรอบนะครับรอบแรกมาลาอิกะห์ก็ยังหักห้ามใจตัวเองได้ เพราะผู้หญิงคนนี้บอกว่าอะไรบอกว่าถ้าจะ มาอยู่กินกับฉัน นะครับก็จะต้องมามีศาสนาเหมือนฉันและฉันเป็นศาสนาของคนที่ทำชิริกคือพวกบูชาไฟก็ต้องมาบูชาไฟเหมือนฉันด้วยฉันถึงจะยอมอยู่ด้วย มาลาอิกะห์รอบแรกก็ไม่ยอม นะก็ผ่านไปรอบหนึ่งพอรอบที่สองมานะมาเจอกันใหม่อีกครั้งที่สอง นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับก็อะไรก็มาบอกอีกว่าอะไรตอนนี้มีสามีแล้ว นะครับแต่ถ้าอะไรแต่ถ้าจะมาอยู่กินกับท่านทั้งสองเนี่ยจะหนีสามีมาอยู่กินกับท่านทั้งสองเนี่ย ก็กลัวว่า อะไรกลัวจะอายชาวบ้าน นะกลัวจะอายชาวบ้านเอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวเรามีอะไรกันแล้วเนี่ยแล้วท่านก็พาฉันเหาะขึ้นบนฟ้าหน่อยเพื่อจะได้อะไรไม่ต้องเจอกับผู้คนกันอีก นะหนีคนไปให้พ้นเลยไปอยู่กันบนฟ้าเลยดีกว่า นะก็บอกกันอย่างนี้ นะแต่ศาสนายอมเปลี่ยนยังไม่ยอมเปลี่ยนผู้หญิงคนนี้ ยังเป็นศาสนาเดิมอยู่ก็คือยังคงเป็นพวกบูชาไฟอยู่อย่างเดิมแต่รอบนี้มาลาอิกะห์ นะครับเกิดอะไรเกิดอารมณ์ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็เลยตกลงกับผู้หญิงคนนั้น นะครับเวลาหลังจากมีอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็อะไรก็ทำตามสัญญาก็คือพาเหาะขึ้นไปบนฟ้าเวลาเหาะขึ้นไปบนฟ้าปุ๊บไอ้ผู้หญิงคนนี้หายตัวไปได้ นะหายออกไป เพราะว่าอะไรล่ะผู้หญิงคนนี้คือดาวศุกร์ นะครับก็เลยหายไปนอกจากหายไปเปล่าๆไม่ได้ไปเปล่าๆไม่ได้ไปแต่ตัวนะครับเอาอะไร นะครับเอาปีกตัดปีกของมาลาอิกะห์ทั้งสองท่านนี้ไปด้วย นะเมื่อเป็นอย่างนั้นเป็นมาลาอิกะห์แต่ไม่มีปีก นะว่ามาลาอิกะห์เนี่ยล่อให้มีปีก นะครับสามารถที่จะอะไรไปไหนมาไหนจะเหาะได้นะบินไปไหนมาไหนก็ได้แต่สุดท้ายไม่มีปีกก็อะไรกลายเป็นอะไรผู้ที่ มีความหวาดกลัวเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นร้องไห้ นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันตอนที่เราจบตรงนี้ขณะเดียวกันบนโลกเนี่ยก็มีนบีอยู่ท่านหนึ่งที่อะไรที่ เขาจะคอยดูอาอยู่ในตอนวันศุกร์ นะครับแล้วก็เวลาเขาดูอาในตอนวันศุกร์เนี่ยนะครับ ดูอาของนบีท่านนี้อัลลอฮ์จะรับดูอานะครับเมื่อมาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านรู้ว่ามีนบีอยู่ตรงนี้แล้วก็สามารถดูอา และอัลลอฮ์ทรงรับดูอาได้ นะครับก็เลยมาหานบีท่านนี้นะ ฟะกอลาลาอาตัยนาฟูลานันฟะซะอัลนาฮุฟะตอละบะลานัตเตาบะ นะครับก็ได้มาถามว่าถ้าเราจะไปหาคนคนหนึ่งแล้วเราก็จะอะไร จะไปขอการกลับเนื้อกลับตัวเนี่ย นะจะได้ไหมนะครับฟะอาตายาฮุ นะครับทั้งสองก็มาหานบีคนนี้ฟะกอละนบีคนนี้ก็รอไปรอฮีมากูมัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นทรงเมตตาท่านทั้งสองแล้วนะครับ ไกฟายะตุลูบุอะฮลุลอารฎิลิอะฮลิสซามานบีท่านนี้ถามย้อนมาลาอิกะห์ว่าท่านทั้งสองนี่เป็นมาลาอิกะห์นะอยู่บนฟ้า เราเนี่ยเป็นมนุษย์อยู่บนดิน แล้วก็จะให้มนุษย์บนดินเนี่ย นะไปขอ ดุอาให้กับชาวฟ้าได้อย่างไร นะนบีท่านนี้ถามย้อน นะถามกับมาลาอิกะห์ว่าจะให้คนอย่างพวกเราเนี่ยขอดุอาให้กับพวกมาลาอิกะห์อย่างท่านเหรอ นะครับก็ละอินนากอด อุบตุลีนานะครับมาลาอิกะห์สองท่านนี้ก็บอกว่าจริงๆแล้วฉันเนี่ยโดนอัลลอฮ์ทดสอบพวกเราเนี่ยโดนอัลลอฮ์ทดสอบ นะครับก็ละอิติยานียามัลจุมอะห์ นะท่านนบีท่านนี้ก็เลยบอกว่าอะไรอย่างนั้นเดี๋ยววันศุกร์มาหาฉันใหม่ นะมาวันนี้ขอดุอาก็ไม่แน่อัลลอฮ์จะรับไม่รับไม่รู้มาวันศุกร์เลยแล้วกันวันศุกร์เนี่ยนะไอ้ที่เคยขอมาเนี่ยอัลลอฮ์รับเสมอ นะไว้วันศุกร์มาหาฉันฟาอาตายาฮุ มา ฟาอูจิบัตฟีกุมาบิชัยอิน อิติยานีฟิลยุมอะติซานีมาอุจิบัตฟีกุมา บิชัยอินนะครับว่าถึงวันศุกร์แรกมานะครับก็ มาขอดุอาให้นบีท่านนี้ขอดุอาให้กับดุอาที่นบีขอที่เคยรับทุกศุกร์เนี่ยอัลลอฮ์ทรงรับดุอาของนบีท่านนี้ทุกศุกร์ศุกร์นั้นอัลลอฮ์ไม่รับดุอาขอแล้วไม่ได้ นะเมื่อขอแล้วไม่ได้ก็บอกว่าอะไรศุกร์หน้ามาใหม่ นะครับฟะอาตายาฮุฟะกอละอิคตารอ นะ ฟักตารอนะมาถึงแล้วนบีท่านนี้ก็บอกว่าท่านทั้งสองนั้นจงเลือก ฟะกอด คุยรัตตุมานะอิน อะฮบับตุมา มุอาฟาติดุนยาวะอาซาบิลอาคิเราะห์ นะมาถึงแล้ววันศุกร์นั้นนบีก็บอกว่าอะไรบอกว่าท่านทั้งหลายต้องเลือกแล้วว่าจะอยู่ ในดุนยาแบบสบายสบายแล้วก็ไปรับการลงโทษไอ้ที่ใดที่ละเมิดอัลลอฮ์ไปทำซินาเนี่ย นะ ในวันอาคิเราะห์เนี่ยจะเลือกไหม วะยะฮิกุอินนี กอดอาตอยตุกะฟิลอัมริลอาวลฟะอาตินิลอานวะอินนะอาซาบัลยุฟนาไลซะกะอาซาบิยับกอนะครับ สุดท้ายแล้ว วะอินอะฮบับตุมาฟะอาซาบิลดุนยาวะอันตุมายามัลกิยามะติอะลาฮุกมิลละหรือท่านจะเลือกเอาให้เลือกสองอย่าง นะครับว่าจะอยู่ต่อไปบนโลกดุนยาเนี่ยอย่างสุขสบายแล้วก็ไปโดนอาซาบในอาคิเราะห์หรือว่าอะไรจะให้อัลลอฮ์ลงโทษในโลกดุนยานี้ก่อนเลยแล้วก็อะไร นะส่วนวันอาคิเราะห์ก็แล้วแต่อัลลอฮ์จะตัดสินอีกทีหนึ่งจะเอายังไง นะครับฟะกอละอะฮะดูฮุมาอินนัตตุลลาลัมยัมดีมินฮาอิลลัลกอลีน นะครับ นะ มาลาอิกะฮ์ทางหนึ่งก็บอกว่าโลกดุนยาเนี่ยมันเหลืออีกไม่นานแล้วแหละ นะ มันเหลืออีกไม่นานแล้วแหละวัลอาคารุ ไวฮะกะ นะอินนีกอด อะตอตุ อินนีกอดอะตอตุกะฟิลอัมริลอาวลฟะอะตอตะนีอานนะอีกมาลาอิกะฮ์อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่ใช่แล้ว นะฉันเคยเชื่อท่านนะก่อนหน้าเนี่ยฉันเคยเชื่อท่านก็คือตอนแรกเนี่ยเคยเชื่อท่านแล้วตอนเนี้ยท่านต้องเชื่อฉันบ้างละอินนะอาซาบันยุฟนาไลซะกะอาซาบิยับกอ นะบอกว่าอะไรแท้จริง อาซาบอาซาอินนะอาซาบันยุฟนาก็คืออาซาบที่มันอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยมันจะสิ้นสุด นะมาลาอิกะฮ์อีกท่านนึงก็บอกว่าการลงโทษของอัลลอฮ์ในโลกดุนยาเนี่ยมันจะสิ้นสุดนะเพราะว่าดุนยามันจะสิ้นสุดเพราะอย่างนั้นจะยังไงมันก็ต้องมีที่จบ นะ ไลซะกะอาซาบะ ไลซะกะอาซาบิยับกอ นะครับซึ่งมันไม่เหมือนกับอาซาบในวันอาคีเราะห์ที่มันยาวมันอยู่ต่อไป มันมีไปเรื่อยมันไม่จบนะ ถ้ารอถึงวันอาคีเราะห์นี่มันจะไม่จบนะวะอินนายามัลกิยามะติอะลาฮุกมิลลาส่วนเรานั้นพวกเรานั้นในวันกิยามะห์จะไปได้แล้วแต่อัลลอฮ์จะทรงตัดสินเราแล้วกัน ฟะอะคอฟุอัยยุอัซซิบนา นะอัยยุอัซซิบานาและเราก็กลัวว่าอัลลอฮ์น่ะจะทรงลงโทษเราในโลกอาคิเราะห์กอละลา นบีท่านนี้ก็บอกว่าไม่หรอก นะอินนีอัรจูอินอาลิมัลลอฮุ อานะ กอดอิคตารนา อาซาบัดดุนยามะคอฟะตัน อาซาบิลอาคิเราะติอัลลายะจมะอะฮุมาอะลัยนา นะท่านนบีบอกว่าอะไรบอกว่า ฉันหวังว่า นะ กอละละนะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะอัลลอฮ์คงไม่ลงโทษเราหรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าหากว่านะอัลลอฮ์ทรงรู้ว่าที่เรายอมเลือกที่จะโดนลงโทษบนโลกดุนยาเนี่ย เพราะว่ากลัวพระองค์ลงโทษเราในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์ก็คงจะไม่ลงโทษเราทั้งสองโลกหรอกทั้งดุนยาทั้งอาคิเราะห์อัลลอฮ์จะไม่ทำอย่างนั้นหรอกเพราะว่าไอ้ที่เรายอมโดนก่อนในโลกดุนยาเนี่ยเพราะว่าเรากลัวพระองค์ พี่น้องจำไว้ให้ดีนะ ถ้าเรายอมให้อัลลอฮ์ลงโทษในโลกดุนยานี้ยอมรับการลงโทษที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ ด้วยอะไรด้วยจิตสมัครใจเลย นะเอาละเหมือนกับมีซอฮาบียะห์ท่านหนึ่งที่ไปทำซีนา แล้วก็รู้ว่าตัวเองผิด แล้วก็มาหานบีมาบอกว่าฉันทำซีนาท่านรอซูลุลลอฮ์จนท้องเนี่ย นะขอให้นบีลงโทษ ดีกว่าจะไปรับโทษในวันอาคิเราะห์นี่คือการเตาบัตตัวพี่น้อง นะมาลาอิกะฮ์สองท่านนี้ก็เหมือนกัน นะก็บอกว่าอะไรอีกท่านหนึ่งบอกว่าอะไรดุนยาเนี่ยเพิ่งเริ่มไม่นานนะ ถ้าโดนอาซาบเป็นดุนยาเนี่ยมันจะยาวไปหรือเปล่า มาลาอิกะฮ์ท่านนึงก็บอกว่ามันจะยาวยังไงมันก็มีจุดสิ้นสุดแต่ถ้าวันอาคีเราะห์ล่ะ มันไม่มีการสิ้นสุดนะอาซาบอาคีเราะห์ แล้วเราจะอยู่กันยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นนะไอ้กลัวก็กลัวโลกอาคีเราะห์อัลลอฮ์ จะลงโทษซ้ำอีกทีหนึ่งนะ มาลาอิกะฮ์อีกท่านหนึ่งก็เลยบอกว่าอะไรอัลลอฮ์คงไม่ลงโทษเราทั้งสองโลกหรอกถ้าพระองค์ทรงรู้ว่าเรายอมถูกลงโทษในโลกดุนยานี้เพื่อที่จะไม่ให้ไปโดนในโลกอาคิเราะห์อันเนื่องมาจากความกลัวการลงโทษของพระองค์พระองค์ก็จะทรงไม่ลงโทษเราหรอกหวังกับอัลลอฮ์อย่างนั้น นะครับ ฟักตารออาซาบัดดุนยาวะยุอิลาฟี บักรอตินมินฮะดีดินนะเสร็จแล้วทั้งสองเลยก็ตกลงใจกันว่าอะไรเอาละเอาอาซาบดุนยาแล้วกันนะสุดท้ายแล้วทั้งสองนี้ถูกจับใส่ไปในถังเหล็ก นะ กอลีบุนละมัมลูอะตุนมินันนาต อาลียะฮูมาซาฟิละฮูมาแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ นะจับใส่ลงไปในถังเหล็กและในถังเหล็กนั่นก็มี ไฟอยู่เต็มถังเลยแล้วก็ถังนี่มันก็อาจจะพลิกไปพลิกมากลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นนี่คือการลงโทษในโลกดุนยานี้ที่มาลาอิกะห์สองท่านเจอไอ้ที่เจอเพราะอะไรเหตุผลแต่แรกเลยที่เจอก็เพราะว่า ไปเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นดีกว่ามนุษย์ จะไม่ทำความผิดเหมือนมนุษย์หรอก นะนี่คือมาลาอิกะห์ยังโดนนี่คืออะไรเรื่อง รีวายะห์เรื่องอะไรเรื่องเล่าเกี่ยวกับมาลาอิกะห์สองท่านนี้ที่อะไรเล่าผ่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรซึ่งเป็นอะไรเป็นซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับอันนี้เราได้ข้อคิดข้อเตือนใจเยอะเลยพี่น้องวันนี้ถ้าหากว่าเราอยู่ในร่องรอยของศาสนาอยู่ในคำสอนเราเป็นคนดีอยู่ก็อย่าได้ไปมั่นใจอย่าได้ไปดูแคลนคนที่เขาทำความไม่ดีหน้าที่ของเราคือเตือนพี่น้องแต่จะไปดูถูกเขาว่าเราดีกว่าเขา เมื่อมีความคิดว่าเราดีกว่าเขาเมื่อไรนั่นแหละ นี่คือความคิดของชัยฏอน นะอย่างที่ไอ้มาลาอิกะห์สองท่านนี้ถูกอัลลอฮ์ทดสอบแล้วก็โดนลงโทษในโลกดุนยานี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.